สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันเช้าวัน เช้าวันพฤหัส ของแคนาดานะคะ แต่ถ้าเป็นเมืองไทยก็คงจะ สองสามทุ่มแล้วล่ะ มาค่ะ มาทานข้าวเช้า อันนี้ breakfast นิดนะปลาร้า <laughs> ผักก็จะมีแตง แล้วก็ขิง แล้วก็กระเทียมนะคะ กินง่ายๆค่ะพี่น้อง นี่จะไม่กินอะไรเยอะแยะ <coughs> มาเด้อใครยังไม่กินข้าวนะคะ ข้าวเช้าจะจัดหนักหนักนิดนึง เพราะว่า ต้องใช้สมอง <laughs> ปลาร้าเป็นตอนๆเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้นี่เข้าไปอ่านไอ้อะไรนะ Facebook เนาะ มันมีแฟนเพจไอ้มันมันมี มันมีอ่า มันมีคนหนึ่งนะคะ คนหนึ่งเขาเขาโพสต์ เขาโพสต์ว่าเขากินไอ้ชายคนหนึ่งกินปลาร้าแล้วก็เกิดอาการแพ้ผื่นแดงแล้วก็อ้วกเป็นเลือด ไอเป็นเลือด มันก็ตลกดีเนาะ ใคร ใครช่างกล้าคิด แถมยังบอกว่าอะไรนะ ไอ้ปลาร้าปลาร้าสกปรกปลาร้าสกปรกเอ่อ สกปรก คนกินก็สกปรก คนเราจะเหยียดคนอื่น จะจะจะบูลลี่คนอื่นเนาะก็มองดูตัวเองก่อน อันนี้เขากินมาตั้งแต่รุ่นสมัยไหนแล้วปลาร้าเนี่ย ไม่เคยเห็นใครกินปลาร้าแล้วตายนอกจากติดคอตายตรงนั้นแหละ <laughs> นะ เออ เงือดสมองคนเนาะ พี่เราขิงค่ะ ไม่กินแค่นี้นะคะ มีปลาร้าสับ แล้วก็ผัก เบื่อ เบื่อพวกเนื้อพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรเงี้ย กินมากก็เบื่อเนาะนี่ก็เนื้อสัตว์นะพี่น้อง ปลา ปลากระดีด้วย วันนี้นี่ไม่มีงานค่ะ แต่ว่าจะไปช่วยเพื่อนย้ายห้อง เดี๋ยวก็คงจะได้ไปละเก้าโมงเช้า ขิง แตงที่นี่มันจะมีลูกยาวๆขนาดนี้นะ ลูกยาวมาก แต่นี้น่าจะเป็นเอ่อ เบบีของมัน น้ำก่อน เผ็ด เผ็ดกระเทียม เผ็ดขิง ที่กินลงไปเป็นวิเอ่อเป็นวิตามินนะคะ นี่จะกินประจำ โอ๊ยเผ็ดแล้วจะกินหมดไหมนี่ อันนี้เป็นแจ่วลาว แจ่วบอง ซื้อมาค่ะ ที่นี่อาหารไทยมีขายเยอะค่ะ ทุกอย่าง ปลาร้าเอาแบบไหนแบบผัดแบบเป็นตัวแบบ <coughs> ทุกอย่างค่ะ มีดีขมอะไรก็มีหมดเลย แต่ว่านี่ไม่ได้กินดิบนี่ก็เลยไม่เคยซื้อดีขมมา กินนะ กินดิบกินกุ้ง แล้วก็ ปลาแซลมอน ทูน่าก็กินนะคะ กินดิบอยู่ได้สามอย่างนี่แหละ พวกลาบเนื้ออะไรไม่เคยกิน ก็เคยกินนะอยู่บ้านตอนเด็กๆอ่ะ ผู้ใหญ่เขา ให้กินก็เลย ลองให้กินก็เลยชิมดู ก็อร่อยดี แต่โตมาแล้วกินไม่ได้ มันมันมีความรู้สึกว่ามัน มันคาวติดคอ ยังไงก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าคนคนกินก็กินนะอันนี้ไม่ดราม่านะเพื่อนๆนะ มันแล้วแต่คน แต่สำหรับนี้นะมันมันรู้สึกว่ามันคาวมันคาวติดคอคาวติดลิ้นยังไงไม่รู้ ก็เลยไม่กินแต่ถ้าเป็นพวกกุ้งสดอะไรเงี้ยต้องทำดีๆที่เนี่ยมันจะมีแบบกุ้งสดที่ ที่เขาทำมาเพื่อกินดิบก็มีนะ นั่นแหละนี่จะซื้อแบบนั้นมากินแล้วก็เป็นพวกแซลมอนแซลมอนก็ซื้อมาก็มาแช่แช่แข็งไว้สัก สักสองสามวันให้มันเชื้อเชื้อโรคมันตาย ก่อนแล้วก็ค่อยเอามาออกมากินนะ นั่นแหละ อาหารที่นี่เยอะ อาหารไทยนี่ไม่ต้องกลัวเลยมีพวกแมลงทอดอะไรทุกอย่าง นะไม่มีเงินซื้อกิน ก็ ก็ซื้อกินไงทำงานหาเงินซื้อพวก อาหารไทยกินนะคะเพราะว่าที่มันที่นี่มันก็แพงแพงมากเลยแหละเพราะว่า เขาก็ส่งเข้ามาเนาะมัน เขาก็ส่งเข้ามาจากเมืองไทยอ่ะมันมันหลายอย่างเนาะเขาก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายแหละหลายอย่างเราก็เข้าใจเขาแหละ จะซื้ออะไรก็พยายามอย่าไปคิดเป็นเงินไทยค่ะ เพราะมันจะแพงมาก มันก็จะคิดเป็นเงินฝรั่งนี่แหละ แมง แมงทอดน่ะโล โลละหกสิบเจ็ดสิบเหรียญนี่ก็กินนี่ก็ซื้อกิน พันกว่าแล้วนะหกสิบเจ็ดสิบเหรียญน่ะเกือบสองพัน บาทของบ้านเราอะ คนไทยอ่ะพี่น้อง ยังไงก็ขาดอาหารไทยไม่ได้ อย่างนิดเป็นคนอีสานน่ะเป็นคนบุรีรัมย์ อาหารอีสานนะนิดขาดไม่ได้เลยจริงๆกินทุกวันกินทุกวันปลาลงปลาร้าอะไรพวกเนี้ยกินทุกวันแล้วแฟนนิดก็เรื่องอาหารเขาจะไม่เคยบ่นไงถึงมันจะมีกลิ่นเหม็นก็ช่างแต่เขาเขาจะไม่เคยมา มาจุกจิกกะกะกันนิดคืออยากกินอะไรก็กินอะไรเงี้ยเขาจะไม่เคยมาว่า นะคะ ถ้าไปทำงานนี่ก็จะได้ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดไปมัดหนึ่ง อ่ะอาหารเที่ยงนิด <laughs> นะ แต่ส่วนมากนี่ไม่ค่อยกินนะอาหารเที่ยง ถ้าวันไหนที่งานเยอะๆจริงๆนะนี่จะพกไปเพราะว่ามันเลทก็คือเหมือนกับว่าบ่ายสองบ่ายสามยังไม่ได้กินข้าวมันเหนื่อย นี่จะต้องพกไปถ้าถ้างาน วันหนึ่งมีสี่ห้าห้องเนี้ย ต้องพกไปกินค่ะ ถ้ามีแค่ห้องสองห้องนะนี่นี่ไม่พกไปหรอก เพราะนี้ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ ก็มีน้องคนหนึ่งถามเข้ามาว่า ถ้าเกิดมาทำงาน กับนิดทำงานกับพี่พี่นิดคือมี เอ่อไม่ มาแค่วีซ่าท่องเที่ยวมาทำได้ไหม อันนี้นิดเอ่อ นิดนิดว่ามันมันเสี่ยงนิดว่ามันเสี่ยงกับการ การการทำงานของนิดเนาะ ธุรกิจของนิดมันเสี่ยง คือนิดอยากรับแบบรับเด็กที่มาทำงานนิดอยากรับแบบแบบถูกถูกกฎหมายมากกว่าก็คือมีใบ คือมีมีมีเอ่ออะไรนะ มีมีใบทำงาน ให้มันเรียบร้อยนะคะเพราะว่า permit ใช่ไหมมี per permit permit work permit นั่นแหละให้มันเรียบร้อยนะคะถ้าจะมาทำที่นี่นะคะ มาทำมาเที่ยวอะไรเงี้ยได้นะคะ แต่ว่างานนิดเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบมีทุกวันนะคะเพื่อนๆมันก็ไม่ได้มีทุกวันแล้วก็มันไม่ได้มีงานเยอะทุกวันบางวันก็สองห้องสามห้องเพราะว่านิดทำงานคนเดียวนิดนิดไม่สามารถที่จะรับงานเพิ่มได้ถ้ารับเพิ่มมาแล้วมัน มันทำไม่ทันแล้วทำให้เราเสียนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่านิดรับงานมาเด็กมาทำงานด้วยแล้วทำแป๊บเดียวออกอย่างเงี้ย นี่ก็เหมือนกับรับภาระอยู่คนเดียวมันมันมันก็หนักนะคะนอกจากว่า นอกจากว่านิดตั้งเป็นบริษัทจริงจังแล้วทำแล้วเราให้แล้ว แล้วรับคนมาทำเยอะๆอย่างเงี้ย มันก็โอเค แต่ถ้ารับแบบชั่วครั้งชั่วคราวนะนิดนิดไม่ค่อยอยากรับเท่าไหร่เพราะว่า ถ้ารับคนมาเราก็ต้องรับงานเพิ่มอ่ะไม่งั้นไม่งั้นเด็กก็อยู่ไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้ด้วยเด็กก็อยู่ไม่ได้ด้วยนะคะ นั่นแหละนะคะก็ ใครที่อยากมาทำงานก็ทำอ่า work permit ให้ให้เรียบร้อยนะคะก็ ถ้ามาทำถ้ามาทำที่กับพี่นิดเนี่ยงานมันจะเยอะช่วงประมาณซัมเมอร์นะคะถ้าใครอยากที่จะมาทำงานแล้วมาเที่ยวด้วยก็ได้เพราะที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามที่สุดนะคะคือติดอันดับหนึ่งในอันดับในโลกอ่ะไม่ใช่อันดับหนึ่งมีมีติดอันดับในโลกอะค่ะที่นี่จะสวยมากนะคะ ก็ที่นี่ก็ มีที่พักไหมก็บ้านห้องนี้เนี่ยก็จะมี หลังจากเดือนมิถุนาไปแล้วก็จะมีห้องห้องให้พักนะคะ เพราะว่าลูกชายก็จะเอ่อเขาจะไปเข้ามหาลัยเขาจะกลับไทยแล้วก็เขากลับมาแล้วก็เขาจะเข้าไปไปมหาลัยเขาเลยนะคะก็ ก็เลยก็เลยว่างอยู่ห้องหนึ่ง ค่ะ ก็วันนี้ก็เนาะมันก็ สมควรต่อเวลาละสิบหกนาทีนะคะ นี่ก็ไม่อยากทำคลิปยาวเพราะว่า ทำยาวแล้วมันเนาะเพื่อนๆดูก็น่าคงน่าเบื่อกัน ก็เนาะใครที่เข้ามาดูก็อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้นิดด้วยนะกับฝากกดติดตามด้วยนะคะนะคะว่าอ่าคลิปต่อไปนี้จะทำอะไรให้ได้รับชมนะ ที่นี่มันมีที่ถ่ายเยอะแยะแหละ แต่ว่านิดนิดคงยังยังยังออกไปถ่ายให้ใครดูไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้มัน เป็นหน้าหิมะนะคะหน้าหิมะมันมันหนาวแล้วก็มันออกไปแล้วมันก็ทรมานเนาะ ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้นิดนะคะ ก็ใครที่มีคำถามหรืออ่าเข้ามารับชมเข้ามา ก็ฝากคอมเมนต์ ไว้ข้างล่างได้เลยนะ เดี๋ยวถ้านิดว่างนี่ก็จะเข้าไปตอบนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่เห็นนิดเข้าไปตอบนะ อย่าน้อยใจนะนะคะ เพราะว่าอ่าอาจจะช่วงนั้นนิดยังไม่ว่างนะ เพราะว่านิดถ้านิดว่างนะนิดจะรีบรีบเคลียร์เคลียร์ให้ทุกคนเลยนะคะค่ะ วันนี้นี่ก็ขอขอบคุณ นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย